สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับพรนะคะยีนออโต้คาร์ค่ะ วันนี้พรมีส่งมอบนะคะเป็น Toyota Vios นะคะกับพี่ชัยนะคะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวหนูขออนุญาตสอบถามความประทับใจของพี่ชัยนิดนึงค่ะ
ครับ ได้ครับ
พี่ชัยประทับใจรถคันนี้ยังไงบ้างคะ
อ๋อ สวยครับเดิมทุกอย่างแล้วก็ สีช่วงล่างโอเคครับเลี่ยม
ค่ะ
สภาพ ใช้งานได้พร้อมเลย
ค่ะขอบคุณค่ะอันนี้ก็คือหนูกับพี่ชัยเจอกันใน
ครับผม ใช่
Facebook นะคะก็คือ
ครับ
พอเห็นยีนเต็นท์ยีนออโต้คาร์รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะพี่
รู้สึก โอเคแต่แรกก็กังวลเราไม่เคยซื้อรถเต็นท์ไงก็เข้ามาบริการดีครับ
ค่ะ
ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำดีมากเลยครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวถ้าหากมีเพื่อนๆของพี่ชัยนะคะ สนใจรถนะคะ ติดต่อพรหรือว่ายีนออโต้คาร์ได้เลยนะคะ
ได้ครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็
ครับ
ขอให้พี่ชัยนะคะ ใช้รถอย่างปลอดภัย แล้วก็ขอให้พี่ชัยโชคดีนะคะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรี มือสอง
รถสวย รถงาม คุณภาพ มีที่นี่ที่เดียว ยีนออโต้คาร์ สวยเข้ม ดุดัน ไม่เกรงใจใคร